ในที่สุดครับพูดเลยว่าในที่สุดนะในที่สุดหลังจากที่รอมานานสุดท้ายโอ้โหหลายเดือนเลยนะซื้อมาแม่งกว่าจะเล่นได้ตอนนี้มันมาแล้วนะผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะอยู่ผม TheQuillmon กับ The Sims สี่ครับผมแบบตัว full นะครับผมอันนี้เป็นตัวเต็มตัวจริงมาละนะครับผมแหมกูไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเล่นตรงนี้ใช่ไหมโอเคมากด play นะครับผมนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับเราจะมาสัมผัสประสบการณ์แรกไปด้วยกัน
Hmm.
อ้าวสร้างซิม
Meshka Frop Yamesa.
อ๋อ สร้างใหม่อย่างนี้เลยครับผม Welcome to create a sim กูเคยสร้างไว้แล้วสิ
Ooh.
โอเค เราทำเป็นแล้วนะครับผม ก็อ่าเราจะให้ตัวละครเราชื่ออะไรดีเนี่ย เราเคยเล่นซูซานมาบอยกับครอบครัวสแตนอัพใช่ไหมครับผม จะเกิดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมีซูซานสแตนอัพคงจะจังไรมากนะครับผมเราอ่าซูซานเราเปลี่ยนเป็นอะไรดีนึกชื่อไม่ออกนะกูขออนุญาตนึกชื่อก่อนขอเล่นเป็นอ่าเพศขอเล่นเป็นตัวผู้แล้วกันนะครับผมนี่นี่เราเลือกช่วงอายุได้ครบแล้วว่ะโอเคเยี่ยมเลย อันนี้เป็น
So so.
อ่าเอาเป็นอะไรดี ถ้าเกิดใครแบบอันนี้ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะระหว่างช่วงสร้างซิมนะครับผมจะไม่สนใจเลยเพราะว่าเคยอธิบายไปแล้วตอนอ่าเล่น demo Create a Sim นะครับผมก็ใครใครไอ้นี่ใครยังไม่เคยเห็นก็ลองไปไปดูใน Create a Sim แล้วกันนะตอนนี้ผมขอเลือกด้วยความเร็วแสงครับแป๊บหนึ่งเป็น Active ไปเป็นอะไรอีกดีเป็นอะไรอีกดีเป็นอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีตึ๊ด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 อันนี้แล้วกัน
Ah, Tonkupu. Unixtawasu. Huzzah!
อ่ะฮะแล้วก็อันไหนต่อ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 อ่าแม่งไม่มัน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 อันนี้แล้วกันโอเค
Boy.
อ่ะนะครับผมแล้วอันนี้เป็นเสียงโทนเสียงต่างๆ
Fanship Stellani.
อ๋อฮะ
Skimbo Jorm.
ชื่อกูนึกไม่ออกชื่อโซล่าครับผมโซล่าโซโซล่าอ่าโซล่ามาอัพครับผมมาอัพมากับเอ่อมาบอยผสมสแตนอัพนั้นเขาชื่อโซล่ามาอัพนะครับผมโซล่าโซล่าไม่เอาเดี๋ยวจะโซโซ R A R โซล่าโซล่าโซล่าอาจจะเป็นเมียซาร่าเป็นผัวซาร่านะครับเขาชื่อโซล่ามาอัพนะโซล่ามาอัพครับผมนี่กูคิดอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหนี่กูจะมานั่งสร้างซิมใหม่เลยเนี่ยอ่ะได้ครับผมได้ขอเลือกโครงหน้าให้อ่าหล่อล่ำประมืมกึมกึมก่อนคือโครงหน้าดีๆมีไหมคือแบบนี่ไงนี่ไงนี่ไงหล่อไม่หล่อโอ้โหหน้าตาแม่งนี่แบบเปลี่ยนลูกตาได้วะลูกตาลูกตา hair face ขอขาวหน่อยปุ๊บโอ้โหซีดไปซีดไปโอเคอย่างนี้ครับผมอันเนี้ยมันไม่เห็นมีหน้าหล่อๆเลยจึ๊บปุ๊บกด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  โอ้โห หน้าตาเนี่ยแบบ จี๊ดจ๊าดมากครับผม ลูกกระตา ลูกกระตานี่เราสามารถปรับเปลี่ยนเองได้เหมือนกันนะครับผม ปึ๊บ อ่า น่าสนใจขึ้นมาละ หูนี่ก็ขอหูธรรมดาของมนุษย์โลกแล้วกัน จมูกนี่มึงจะบานตะไทยไปไหนเนี่ย อุ้ย หน้าหล่อเป็นสัน อ้าว มาแล้วว่ะ โครงมาแล้วว่ะ โอเคครับผม แล้วส่วนเรื่อง อ่า ทรงผมนี่ก็ มีอย่างนี้นะครับผม แล้วหมวก เอาหมวกออกไม่ได้เหรอ มีเดียมลอง อ๋อ เราเลือกได้ด้วยผมยาวผมสั้นนะครับผม อันนี้ผมสั้น ผมสั้นจู่ อันนี้ผมธรรมดา นี่ผมเอ้ย อันนี้ผมยาวนะครับผม มาแนวแบบเอ้ย นี่ผมยาวนี่ก็หล่อ นี่ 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 เราเอาหมวกออกไงอะ หมวกปุ๊บ อ่า กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กากบาททิ้ง โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวเราดูทรงผม เดี๋ยวชอบอยู่สองทรงอะ ทรงนี้ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาทรงนี้ดีกว่า อ่า นี่ดูหล่อครับผม สีผมเราก็เปลี่ยนให้มันดูแบบ in trend in trend หน่อยนะ หมูสีผมเยอะมากเลย หัวเหลืองเลยเหรอ อ่า ขอโทนน้ำตาลน้ำตาลหน่อยมีไหม อ่า นี่ครับผม หนวดเคราไม่เอาครับ หมวกไม่เอาครับ อันนี้แว่นไม่ต้องใส่ครับ
Hmm.
เออโอเค เรียบร้อยไปนะครับผม ต่อไปเสื้อ นี่ทำไมกูต้องมานั่งสร้างซิมใหม่วะ อันนี้ อ๋อ นี่มันแบบมีมาให้นะครับผม ไม่เอาไม่เอา อ่า อันนี้เป็นแบบหล่อล่ำปริบก็นี่ นี่ล่ำล่ำไปเปล่าวะ มึงจะล่ำเกินไปเปล่า อ่า เบาอันนี้ลงมาหน่อย ให้มันอยู่ในระดับ
Ah, Fibna.
ไม่น่ากลัวครับผม เดี๋ยว สาวกรี๊ด สาวกรี๊ด โอเค อย่างนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนี่ อ่า ชุด ชุด everyday everyday I'm shuffling จะใส่แจ็คเก็ตทำเหี้ยอะไร everyday everyday ก็ใส่ ทีเชิ้ตครับผม ใส่ ทีเชิ้ตไปดีไหมเอ้ย ทุก everyday มัน เออ ทีเชิ้ตก็ได้ ผมว่ามัน มันล่ำไปวะ หดลงมาหน่อย ปึ๊บ โอเค แล้วก็กางเกงของ everyday นะครับ กางเกงของ everyday นี่ อ่า เออ ปุ๊บ กางเกงนี่ใส่ขาสั้นก็ได้มั้งอยู่บ้านนี่ ชุด everyday ก็ชุดทุกวันใช่ไหม คิดเลยมากว่ะ อ่า ขาสั้นสวยๆ มีไหม โอ้โห ทุเรศมากเลย เปลี่ยนสีกัน ปึ๊บ อ่ะ โอเคครับผม นี่แหละ everyday ของกู กูเอาอย่างเงี้ยแหละ ชุด formal นี่ชุดทาง โอ้โห ทางการสัตว์นะครับผม ทางการที่สุดในชีวิตแล้วใช่ไหม แต่ก็ได้นะ จะดีมากถ้าไม่มีหมวกออกไป เออ โอเค กางเกงนี่ขอเปลี่ยนเป็นสีดำได้ไหม ปึ๊บ โอเคครับผม รองเท้านี่ก็ต้องเป็นรองเท้าดำนะครับ ก็คือ แต่งตัวเหมือนไปงานศพตลอดเวลา <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็นชุดเล่นกีฬาครับผม
Hmm.
เสื้อมึงแย่มากเลย เล่นกีฬาได้ชุดไหนดี เอ้ย อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ไปไปไป อันนี้เป็นชุดอะไรเนี่ย ชุดสลีป ชุดนอนก็ผม ชุดนอนก็ต้องน่ารักบ้องแบลไว้ก่อน เปลี่ยนโทนสีครับ เอ่อ เอาอย่างนี้ก็ได้นอนนะครับ อันนี้เป็นชุดปาร์ตี้ครับผม ปาร์ตี้ โอ้โห ปาร์ตี้ได้เฮ่มาก อันนี้ กางเกงนี่ก็ โอ้กางเกง เกงขายาวดีละ ปึ๊บโห โหทำไมมันเฮ่จังวะ มัน random ได้ไหมในชุดปาร์ตี้รู้สึกจัดจัดยากเหลือเกิน แต่คืออย่างแรกคือกูต้องขอเลยนะ เอาแว่นออกไป เออใส่แว่นนี้แล้วนี่โหชุดปาร์ตี้ที่เฟี้ยวมากครับผมโอเคงั้นเอาไปเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดไม่ใช่ซิมผู้หญิงก็คงไม่ต้องมีการปรับนงปรับนมอะไรกันมากใช่ไหม โอเคเอาเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมออกไปยังไงวะ อ่าก็ไม่เหลืออะไรให้เราปรับอะใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรา จะไปกันทั้งอย่างเงี้ยครับผมของนายอะไรนะโซล่ามาอัพนะครับผมโซล่ามาอัพ ชุดใส่ชุด everyday ก่อนโอเคสวัสดีครับผมโซล่ามาอัพนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมานำเสนอเกี่ยวกับ The Sims สี่ นะครับผมของนายโซล่ามาอัพเป็นการเอาอ่าโซโซล่าโซล่าสตาร์ดับสมัยเล่น The Sims สองเมื่อก่อนมารวมกับซูซานมาบอยและครอบครัวแซนอัพผมกด play เลย Make up เหรอ save ไหมไม่ต้อง save ผมกูกด play แม่งอย่างนี้แหละไป ส่ง save บอก save ทำไมกด play ไปเลย moving in โอ้โห นี่คือเมืองใน The Sims สี่อะครับผมอ๋อถือว่าคือสร้างในครอบครัวเดียวใช่ไหม อันนี้เลือกเมืองครับผม อ๋อ starting home อยู่นี่ นะครับผมอันนี้ก็อยู่นี่ อ่ะลากเข้ายังไงล่ะ ปึ๊บ กดไม่ใช่เหรอ ลากเข้ายังไงวะหรือต้องเลือกอันนี้ก่อน แล้ว starting home อยู่นี่ อันนี้คือ starting home ใช่ไหมโห ใส่สูตรเดิมได้ป่าวะ เดี๋ยวนะกูขอลองนี่กดกด กดใส่สูตรได้ว่ะเฮ้ย M O T H E R L O D E Motor Road เอาผมก็ control วางไป อ้าว เอาว่าไอ้เหี้ยสูตรเดิมใช้ไม่ได้ โอ้โห งานหยาบแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นี่ก็ต้อง เอ่อเลือกบ้านอยู่ก่อนนะครับผมขอบ้านดีๆครับ เมืองเฮ้ย แพงไปปะ ขอกลับไปดูเมืองเดิมก่อนดิ อ่า เข้าไม่ได้ครับผม เหมือนจะมีคนอยู่แล้วใช่ไหม อันเนี้ย ปึ๊บ โอ้โห บ้านแม่งดูกันดารมากเลยชีวิต อ่า โอ้โห โอ้โห ใหญ่ไปหมดเลยครับผม ตอนนี้คือเราอยู่ที่ไหนไม่ได้เลย ตอนนี้เราต้องเลือกพื้นที่อยู่อาศัยของเราก่อนนะครับผม อันเนี้ยนี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้สักหลัง กูอยู่จนๆก็ได้ เรา เราคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบกันเอาบ้านหลังเนี้ยครับผม กูจนนะกูอยู่หลังเนี้ยทำไมอ่ะ กูไม่มีตังค์อ่ะ ก็กูมีแค่นี้ เออ โอเคมาจะมาลองสัมผัสประสบการณ์ Taking Control ครับผม โอ้ อู้อันนี้คือการสอนเล่นใหม่หมดเลยใช่ไหม Hold down left mouse button อ่าเป็นการหมุนครับผม โอเค เป็นการหมุนคาเมล่านะครับผม อ่ะ แล้วยังไงล่ะเนี่ย ก็คล้ายๆ The Sims สาม นะ ออกแนวเหมือนเดิมนะครับผม Camera อ่า if the light is default control shift control shift tab อ๋อ wall control ตรงนี้ อ๋อ โอเคครับผมอันนี้เป็นการโฟกัสที่ตัวซิมนะครับผม โอเค อันนี้เป็น wall control ก็คือเหมือนที่เราปรับให้มันมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นการ follow ของ โซล่า มาอัพ นะครับ อันนี้คือ time control สามารถกดเร่งได้ ก็เหมือน The Sims สาม ปกตินะ แต่ว่าเอ่ออ๋อกด control shift tab จะเป็นการสลับโหมดระหว่างการหมุนมุมกล้องกับการเลื่อนกล้องนะครับผม โอเค อ่ะ อันนี้เป็นการพักได้ โอเค next trip เลย เหลืออะไรให้สอนกูอีกละ action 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 quest if the sim อ๋อ นี่คือความต้องการนะครับผม watch comedy ก็คือดูการ์ตูนตลก อันนี้จะบอกนี่คือทีวีกูโหมันทีวีแม่งกุ้งกิ๊กมากเลย โอเค รู้สึกน่าจะมี patch ไทยนะ เดี๋ยวเขาน่าจะทำ patch ไทยออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะว่า patch ไทยจะออกมาเมื่อไหร่นะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย career อ๋อ นี่มันจะเป็นเหมือน อ่า นี่ไงครับผมดูว่าเออ ขี้แตกยังไงแบบง่วงนอนหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค อ่ะ น่าจะเป็นละ โอเค อันนี้คือหางานทำนะครับผม อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผม เราเปิดหน่อยทิ้งไว้ดีปึ๊บ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ The Sims สี่ ก็ระบบเดิมก็คล้ายๆ The Sims สาม พอสมควรนะ แต่ว่าก็จะทำให้ interface ให้มันดูสวยขึ้นนะครับเพราะว่า interface The Sims สาม อาจจะดูทื่อๆไปหน่อย interface ของ The Sims สี่ เขาเลยเหมือนจะเน้นไปที่โทนขาวนะผมสีขาว แล้วก็ทำเป็นแบบ playing with emotion เล่นกับความรู้สึก Sim can experience the range emotion with change the life เป็นการเล่นกับความรู้สึกนะครับผมอ่ากดได้อ่าโอเค เราจะไม่ค่อยสนใจสิ่งที่มันสอนเลยเพราะมันสอนออกมาเยอะมากเลย แล้วคือตากูก็เป็นกุ้งยิงเลยนะ ปัจจุบันนี้จะให้กูเป็นเพ่งมองมันก็กระไรกระไรอยู่ พูดเลยตอนนี้ตอนเล่นนี่เป็นตากุ้งยิงนะครับผมไปแอบดูใครอาบน้ำมาเนี่ย The Sim is by the one to cook because they inspire ต้องการจะ cook นะครับผมอ่าต้องการจะ cook ใช่ไหมอ่า cook อ๋อ สามารถเลือกได้เลยว่าจะทำอะไรนะครับผมโอ้โหเมนูแน่นมาก อ่า mac and cheese นี่มาตรฐานระดับโลก เอาทำไม่ได้วะอ๋อเลือกได้ อ๋อแสดงว่า mac and cheese นี่ความสามารถยังไม่ถึงนะครับผม โอเค ลุกไปทำสิ ลุกไปทำสิเร็ว เร่งเวลาให้อ้าว The Sim is by to want to cook because they are inspired they will better click the fridge in the select cook prepare the meal ฟริดนะครับผม cook แล้วก็ทำอาหารปึ๊บโอเคอ๋อเรากดผิดที่หรือเปล่าวะ อ้าวอ๋ออันนี้คืออ๋อสิ่งที่ซิมกำลังจะไปทำนะครับผมอันนี้ยกเลิกไปก่อนโอเคมันจะไม่ขึ้นตรงมุมมุมซ้ายบนแล้วมันจะมาขึ้นตรงนี้แทนนะครับผมโอเค get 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 ละ get ละ อ่ะฮะปึ๊บนี่ก็สับสับสับตรงนี้ก็เป็น skill นะครับผมว่าทำอาหารดีขนาดไหนยังไงยังไงยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยว part แรกเราจะเล่นให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาจริงจังตอน part สอง part แรก part แรกขอเป็นการศึกษาระบบก่อนแล้วกันนะครับ negative emotion อ๋อมีการแสดงหน้าซิมตรงนี้ด้วยว่ะ The Sim อันนี้คืออ่าอารมณ์ติดลบนะครับผมคือแย่แล้ว จะต้องดูว่าซิมต้องการอะไรนะครับผมก็คือซิม อ๋อซิมอยากอาบน้ำนะว่าจะทำอาหารเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เหมือนการอ่าว่าไงดีให้ซิมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นใช่ไหมภาคนี้ปรับปรุงแต่ง ให้มันดูเวลาทำอาหารไม่ทื่อจนเกินไปนะครับผมอ๋อมีการขยงขยำด้วยโอ้ โอเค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 ไปละไปละไปละ อ่ะฮะ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้คือต้องเอามันไปอาบน้ำนะครับผมเพราะว่ามันต้องการอาบน้ำก็เดี๋ยวกูจัดให้ครับ take a shower ปึ๊บโอเคตรงนี้ทำอาหารอยู่ยังทำไม่เสร็จเลย เสร็จหรือยังเนี่ยอ่าปึ๊บทำสลัดอ่าเทลงจานครับผมโอเค ถือว่าระบบในกะถือว่าผม
Ugh. Obite.
ถามว่าภาพเนี่ยเรื่องกราฟิกเนี่ยผมว่าก็ยังอยู่ในระดับของ The Sims สาม นะแต่ว่าเรื่องระบบในการอุ้ยโอ้เป็นการแก้ผ้านะครับผมเรื่องระบบในการอ่าเล่นต่างๆเนี่ยผมว่ามันพัฒนาดีขึ้นนะ จากความรู้สึกนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูไปสักพักแล้วกัน เหลืออะไรสอนคุยไหมเนี่ยถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว part แรกเราเบรกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเราเอามาให้ดูเป็นแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาจริงจังกันแบบเต็มๆใน part สองขออนุญาตไปคิดเนื้อเรื่องก่อนอ่านี่ไง กลับมาหลั่นล้าเหมือนเดิมแล้วครับผมหลังจากที่ทุกอย่างเริ่มกลับมาโอเคใช่ไหมเออดีนะมีการแสดงหน้า emotion ของ ซิมไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วแสดงว่าแล้วถ้าเกิดสมมติเราเล่นซิมหลายคนในครอบครัวเราจะเป็นไงวะหรือมันเล่นไม่ได้ มันบังคับให้อยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่า ก็นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมอ่านี่เป็นการเหมือนการโฟกัสไปที่ซิมนะครับผมโอเค เหลืออะไรสอนอะไรอีกไหมเนี่ย part นี้เอาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนคือไม่ใช่อะไรเว้ยขออนุญาตไปคิดเนื้อเรื่องก่อนยังคิดไม่ออกเลยว่าจะให้นายโซล่าอะไรนะสตาร์อัพคนเนี้ยเป็นอะไรดีนะโซล่า โซล่าโซล่าสตาร์อัพเหรอไม่ใช่ดิโซล่ามาอัพเออโซล่ามาอัพสตาร์ คือถ้าเกิดใครทันสมัยผมเล่น The Sims สองมาก่อนในสมัยผมมี The Series The Sims สองนะครับผมผมจะมีซีรีส์หนึ่งชื่อโซล่าสตาร์ดับนะครับผมก็จะเป็นเหมือนซูซานมาบอยนี่แหละนะอารมณ์เดียวกันแต่ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่แบบ ยัง ผู้ติดตามไม่กี่ร้อยคนนะครับอาจจะทันบ้างบางคนหรือบางคนอาจจะไม่ทันนะครับผมก็ต้อง อ่าแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะครับผมว่าหลั่นล้ามากตอนนี้ต้องอาบน้ำนานกันนะ ถือว่านานมากเลยนะอาบน้ำในภาคนี้ มันจะทำเหมือน The Sims Free Play วะที่อาบน้ำกันเป็นวันเป็นวันเนี่ยกูปวดหัวมากเลยแม่งเจอเคสนั้นเข้าไปนะครับผมเสร็จสักทีเถอะเราจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่น hunger นี่ก็ทำเสร็จไปแล้วก็ต้องมากินนะครับผมเหลืออะไรอีกไหม
Yibes.
ชาร์ด <laughs> อันนี้แล้วก็ eat garden
Oh, Koya.
salad นะครับผมจะไม่ได้ไม่ได้ว่าดอโอเคตอนนี้ก็อันนี้เป็นห้องใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นะครับผมโอเคเอาไปกินไหนอะอ๋อเดินวนออกมากินด้านนอกอ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรสอนแล้วเหรอหมดเรื่องสอนเหรออ๋อกดแท็บเป็นการทำเหมือนเดิมนะครับผมโอเคถ้าหมดเรื่องสอนแล้วเดี๋ยวเราจะอ่าแอบทำปกคลิปตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมปึ๊บอ่าทำไงให้มันสวยดีวะเอ้ยเราต้องล็อกบ้านให้มันครบถ้วนใช่ไหมแล้วเราต้องโฟกัสไปที่ซิมครับผมก็ซูมเข้าไปหาซิมครับแล้วก็
Shibide.
tab ไอ้เหี้ยมันไม่ได้วะซูมไปหาซิมครับผมซิมซิมโอเคแล้วก็กด tab ครับอ่าแล้วก็ซูมออกมาหน่อยโอเคจังหวะนี้นี่ก็ต้องพูดว่ากด เอฟ สิบ ไปครับผมเรียบร้อยเนี่ยครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสอนแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรา part แรกเนี่ยว่าเป็นการเกริ่นนำก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน The Sims สี่ กับนาย Solar Star Up นะครับผมเดี๋ยว part นี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมและหน้าแม่งบูดอีกเดี๋ยวจะไปดูกัน part หน้าเป็นอะไรนะครับผมนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเดี๋ยวติดตามกันใหม่ได้นะวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเสียงแหบเลยกูบ๊ายบาย